ช่วงหน้าแล้งคนปลูกต้นไม้จัดการกับการรดน้ำหรือการดูแลต้นไม้ยังไงนะคะ ที่สวนไหนๆนะคะ ก็จะทำแบบนี้ทั้งนั้นทั้งสวนป่าทั้งสวนสาธารณะ ก็คือเขาก็กวาดใบโกยเข้ารอบโคนต้นหมดเลยแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเห็นเป็นโคนต้นก็จะเป็นกองเศษใบไม้เล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น ถ้าเราจะต้องเปิดน้ำบ่อยเพื่อให้ต้นไม้หรือว่าจะต้องใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็ต้องเปลืองต้นทุนแน่ๆเลยค่ะ การที่ประหยัดต้นทุนได้ดีที่สุด คือการที่ต้นมันเองเป็นปุ๋ยให้ตัวเองนั่นแหละค่ะ กวาดมาเข้าโคนต้นแบบนี้นะคะ มันก็จะย่อยสลายไปในที่สุดเป็นธาตุอาหารให้ต้นเขาเองได้ด้วย แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ด้วย ประหยัดได้อีก อ่า บ้านไหนที่มีปลูกต้นไม้แล้วกำลังเข้าหน้าแล้งณตอนนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่ๆแล้วแบบนี้ ก็ทำวิธีนี้ได้ค่ะ ก็เปิดน้ำนานๆทีนะคะ ถ้าใช้วิธีนี้ก็จะช่วยกักเก็บไว้ได้ หรือใครที่มีปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ที่หมักแล้วก็ผสมเข้าไปได้ด้วย ก็จะทำให้ต้นไม้อะอยู่ได้นานขึ้น ทนทานมากขึ้น นั่นแหละค่ะทุกคน ใครที่มีวิธีการดูแลไม้ป่ายังไงให้ได้อยู่ทนในหน้าแล้งได้ก็มาแชร์กันได้นะคะ